คำถามจากคุณหนิง คุณหนิงนี่มาจากอเมริกานะเมื่อเช้านี้ มาหาถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ สนทนาธรรมอยู่พักใหญ่ ก่อนจะกลับนะ มาเป็นเจ้าภาพ ถวาย กระบือหนึ่งตัวนะ 25,000 บาทนะ อนุโมทนาบุญด้วยนะ แต่ว่าตอน ที่มานั่งอยู่ก็ไม่ค่อยก็ไปถามเรื่องอื่นซะนะ ถามเรื่องลูกจะปราบลูกได้ยังไง <laughs> ลูกสาวมาด้วยบอกจะไปปราบเขาทำไม นะก็ไม่ได้เกเรอะไรถามไถ่แล้ว เรียนมหาวิทยาลัยอยู่ เด็กเขาถูกเลี้ยงดูมาในสังคมของฝรั่งงั้น ก็ต้องฟังความคิดเห็นเขางั้นนะให้คำแนะนำไม่ใช่พยายามให้เขาทำตามตัวเองนะมันเป็นไปไม่ได้ นะ ต้องเคารพกราบไหว้ ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะอันนั้นไม่ใช่สังไม่ใช่แบบของไทย ของไทยเราก็ไม่ค่อยจะเชื่อฟังแล้วเดี๋ยวนี้นะ เคารพอยู่ผู้ใหญ่เนี่ยแต่ว่าไอ้เชื่อฟังไม่ค่อยจะเชื่อฟังแล้วนี่เป็นเรื่องปกติอย่างนั้น นะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ทิ้งคำถามไว้นะว่า เวลานั่งสมาธิทุกครั้งไม่มีครั้งไหนเลยที่ไม่มีนิมิตผู้เจ้าไม่ยึดติดกับนิมิต แต่ส่วนมากนิมิตจะเป็นจริงเกือบทุกครั้ง ถ้าไม่อยากเห็นนิมิตอีกจะมีหลักอะไรบ้าง ที่จริงแล้วผู้เจ้าไม่ยึดติดกับทุกอย่างนั่นแหละไม่ใช่เฉพาะนิมิตนะสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะนะ ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเนี่ย นะทั้งกุศลธรรมและอกุศลธรรม นะ นิมิตก็เป็นเพียงอาการของจิตอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเห็นก็สักแต่ว่าเห็นแค่นั้นเอง นะรู้ว่าเห็นอยู่ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้น นะแปลว่าเราบำเพ็ญบารมีทางด้านนี้ นี่ถ้ามันเป็นจริง นะก็อาจจะมีของเก่าอย่างอื่นตามมาด้วยนะ อย่างเช่นตัวทิพจักขุญาณ ตัวทิพจักษุนะ หรือที่เรียกอย่างหนึ่งว่า จุตูปปาตญาณเห็นการเกิดการตายของสัตว์นะ เห็นว่าคนนี้จะต้องไปเจออะไร จะไปรับวิบากกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีก็มีคนที่มีซิกเซนส์อย่างนี้อยู่ นะอันนี้ก็ห้ามมันไม่ได้เพราะว่าเป็นของที่เราฝึกมานะทำยังไงล่ะก็ยอมรับมันซะแค่นั้นแหละแต่ว่า ก็อย่าไปเชื่อมันนักหนานะ เห็นก็รู้ว่าเห็นแค่นั้นแหละ นะไม่เอามา เป็นสิ่งสำคัญนะให้คำนึงถึงอย่างนั้นไม่งั้นเราจะไปหลงติดอยู่แค่อยู่กับนิมิตอย่างนั้นนะไม่จบ นะ ทีนี้คนที่เห็นนิมิตก็จะเห็นอยู่ตลอด คนไม่เห็นนิมิตก็จะไม่เห็นเลยนะ แล้วแต่จริตของแต่ละคนซึ่งแตกต่างกันไป นะไม่จำเป็นว่าจะต้องเห็นไปทุกคนนะ แต่คนที่เห็นนิมิตก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเนี่ยนะ ช่วงไหนที่สมาธิดีๆนิมิตก็จะโผล่บ่อย สมาธิไม่มีก็ไม่ค่อยจะมีนิมิตก็แค่นั้น นะ คำถามต่อมาถามว่าไม่ค่อยชอบสวดมนต์แต่ชอบนั่งสมาธิภาวนาเลยอันนี้พระเจ้าสรรเสริญไหม ก็นั่งไปเลยก็ไม่จำเป็นต้องสวดหรอกนะแล้วแต่ว่าเราชอบอะไรตรงไหน ถ้าการสวดมนต์ให้เหมาะกับจริตของเราก็ไม่จำเป็นต้องสวดก็แค่นั้นเอง นะ ก็นั่งสมาธิไป นะ พระเจ้าสรรเสริญไหมสรรเสริญทุกอย่างนะสวดมนต์ก็ดีเป็นเหตุให้บรรลุมรรคผลได้นะ เจริญภาวนาเนี่ยที่เรียกว่าสมาธินิมิตก็ดี ก็เป็นเหตุให้บรรลุมรรคผลได้แต่ไม่ใช่แปลว่าทุกคนจะต้อง เหมาะสมกับทุกอย่างไม่ใช่นะ คนก็ เหมาะกับการที่จะต้องสาธยายธรรมบางคนก็เหมาะกับการที่จะต้องสอนธรรมฟังธรรมอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาที่เหมาะกับตัวเราเอง นะข้อที่3ถามว่า ปีติชอบเกิดขึ้นง่ายมากๆอย่างนี้เรียกว่ากำลังเจริญสติสมาธิภาวนาไหมปีติเป็นผลของการ ที่เรา จิตเริ่มเป็นสมาธินะก็เป็นผลจากการมีสตินั่นแหละนำมาก่อน นะพอมีสติก็ ต่อมาก็จะมีสมาธิตามมาแค่นั้นเอง นะ นี่พอจิตมันเริ่มเป็นสมาธินะอุปจารสมาธินี่ปีติก็เริ่มเกิดแล้ว นี่เป็นเรื่องปกตินะปีติปัสสัทธิ สุขสมาธินะอันนี้เป็นกลุ่มของเจตสิกที่เขาทำงานร่วมกันอยู่ นะเพราะเวลาปีติเกิดก็ดีนะหล่อเลี้ยงจิตไม่ให้แห้งแล้งจนเกินไป เวลาปฏิบัติเนี่ยนะ เพราะอะไรเพราะเวลาปีติเกิดทุกเวทนาก็ดับไปแค่นั้นเอง ตัวเบาตัวตรงขึ้นมาเวลานั่งสมาธิ นะไม่เอ็นเอียงไปทาง ใดทางหนึ่งนะอันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างนี้ นะ นี่คำถามหนึ่งที่โยม ถามมาจากเพจชินวงศ์ จากโยมอะไรเนี่ยหวานหมู ถามว่า โยมมีปัญหาเรื่องการปฏิบัติโยมมีโรคประจำตัวคือแพนิคและซึมเศร้าแต่ว่าส่วนตัวโยมก็ได้ปฏิบัติสม่ำเสมอพอดีช่วงที่ผ่านมาโยม ไม่ได้ทานยาทำให้อาการแพนิคกำเริบมันทรมานมาก นะแต่โยมก็อยู่กับมันไป แบบทุกข์ๆนะ บางครั้งอาการแช่อยู่นานมากแล้วก็ จะหายไปจิตใจก็แช่มชื้นขึ้นมา เดี๋ยวก็กลับมาทรมานอีกแล้วก็หายไป เป็นอย่างนี้สลับกันไปในขณะที่อาการแช่อยู่โยมก็แค่รู้ แล้วก็ทำกิจกรรมของเราตามปกติแต่ไม่ทิ้งการปฏิบัติ นะบางครั้งโดนมาเล่นงานจนสะบักสะบอมก็ใช้วิธีนอนดูลมหายใจ นอนดูลมดูลมดูเวทนาไปอย่างนั้นนะหรือโยมควรจะเข้าไปดูมันตรงๆ โยมเดินจงกรมแบบรู้สึกที่เท้าเวลากระทบพื้น แต่บางสำนักเขาถือว่าเป็นการเพ่ง แต่ถ้าโยมรู้สึก ทั้งตัวซึ่งไม่ถนัดเลยมันจะมีความทุกข์แล่นเข้ามา ในทุกครั้งไปแต่ถ้ารู้ที่เท้ากระทบพื้นมันจะได้สมาธิ ได้จิตใจแช่มชื้น นะแช่มชื่นนะโยมควรจะวางจิตแบบไหนดีเจ้าคะส่วนเรื่องยาตอนนี้โยมทานอย่างต่อเนื่องแล้วต้องใช้เวลาร่วมเดือน นะกว่าตัวยาจะออกฤทธิ์นะนี่คือคำถาม นะจากโยมประทุมพรนะ บอกว่าตามดู คลิปมาอาตมามา2 ปีแล้วว่างั้นนะ ใครที่มีโรคพวกนี้นะอาการแพนิคการเศร้า น่าเป็นห่วงนะเพราะว่าถ้าไม่ได้มีฐานของการเจริญภาวนามาบ้างนี่ก็สาหัสนะ เวลาอาการแพนิคเกิดเนี่ยมันบางทีมันตัวสั่นใจสั่นเหมือนจะตายขึ้นมาเดี๋ยวนั้นนะ มันทรมาน นะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่โยมดูอยู่นั่นแหละถูกแล้วนะ ถ้าเป็นไปได้ก็รู้เข้าไปที่อาการนั้นตรงๆเลยถ้าสู้ไหวนะ ดูเข้าไปตรงๆเลยที่ยิ่งโยมดูอยู่นั่นแหละใช้ได้แล้วนะมีสติสัมปชัญญะรู้อยู่ นะทำงานปกติอยู่ได้แล้วก็ ปล่อยให้อาการแพนิคนั้นมันเกิดทำงานไปนะมันอาจจะเกิดอยู่สัก30 นาทีชั่วโมงหนึ่งนะหรือถ้าหนักๆหน่อยก็บางทีก็เป็นครึ่งวันค่อนวัน นะก็ต้องยอมรับมันนะอันนี้เป็นวิบากขันธ์ นะที่มันกำลังส่งผลอยู่ นะ เพราะนั้นก็ทำอะไรไม่ได้นะมีหน้าที่อย่างเดียวคือรับรู้ตามความเป็นจริง นะแล้วก็อย่าไปรังเกียจมันนะทำความรู้สึกว่ามันเป็นเพียง อาการป่วยอย่างหนึ่งแค่นั้นนะยอมรับมันให้ได้แค่นั้นเอง นะยอมรับมันได้แล้วเดี๋ยวมันเกิดแล้วมันก็ดับไปก็ต้องอย่าลืมว่าต้องทานยาช่วยด้วยนะ ถ้าไม่ทิ้งยาก็ไม่มีปัญหาอะไร นะ มันก็ฝึกเนี่ยแต่ฝึกให้มันสติมันเข้มแข็งมากขึ้นไปกว่านี้อีกนะให้สติปัญญามันเข้มแข็งมากขึ้นไปกว่านี้ นะจะได้ มีกำลังมากพอที่จะ ทำให้มันหายไปได้โดยเร็วนะ โดยค่อยๆเจือจางไปเองนะมันก็จะช่วยให้เราทานยาน้อยลงจนกระทั่งสามารถเลิกทานยาได้นะถ้าเรา มีสติสัมปชัญญะเข้มแข็งพอ นะ ส่วนเรื่องของการเดินจงกรม ก็เอาที่เราถนัดนะไม่จำเป็นต้องจะไปเชื่อใครหรอกนะ แต่รู้สึกว่ารู้ที่เท้าอย่างเดียวแล้วมันถนัดกว่าก็รู้ที่เท้าอย่างเดียวแค่นั้นเอง นะแต่ถ้ารู้สึกว่ามันรู้ที่เท้าอย่างเดียวแล้วมันอึดอัดมันมึนมันเบลออะไรเงี้ยนะก็แปลว่ามันไม่เหมาะ นะก็ย้ายไปรู้ทั้งตัวแต่ถ้ารู้ทั้งตัวแล้วมันฟุ้งซ่านนะจิตมันซัดส่ายไปมานะมันเอาไม่อยู่ ก็กลับมาอยู่ที่เท้าอย่างเดียวแค่นั้นเอง นะเอาที่เหมาะแก่สภาวะนั้นๆนะเพราะว่า นะมันไม่ได้เหมาะกับทุกครั้งหรอกที่เราทำมันบางที นะเพราะฉะนั้น ขณะนี้มันเหมาะแบบนี้นะเหมาะกับการที่จะดูที่เท้าอย่างเดียวก็ดูที่เท้าไปแค่นั้นเองอย่าไปติดรูปแบบ นะไม่จำเป็นต้องไปเชื่อใครนะเชื่อดูตัวเองนี่แหละเป็นหลักนะ เวลานี้ถ้าดูที่เท้าแล้วมันสบายก็ดูที่เท้าไป นะรู้อาการกระทบของเท้าไปรู้อาการเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง นะของเท้าที่กระทบพื้น นะ ถ้ารู้อย่างนี้รู้สึกว่าจิตมันสบายก็ดูแบบนี้ไปแค่นั้นเองพอถึงจุดหนึ่งมันก็จะค่อย นะขยายไปส่วนอื่นๆได้นะ ก็ลองปรับที่ตามที่เหมาะสมแก่สภาวะนะ การภาวนาเป็นอย่างนี้มันเลยเป็นเรื่องที่บางทีเราไปฟังบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยเขาภาวนามาอีกแบบนึงนะเขาก็จะแนะนำแบบนั้นที่เขาถนัดที่เขาเคยผ่านมานะประสบความสำเร็จในการภาวนาแบบนั้นมาอย่างเงี้ยตอน นะแต่บางทีไม่เหมาะกับเรา ทดลองดูได้แต่ถ้าเห็นว่าไม่เหมาะก็วางเลยไม่จำเป็นต้องที่จะต้องไปร่ำไร นะ เพราะฉะนั้นก็ปรับไปตามสภาวะของตัวเอง นะ มันไม่ว่าจะมีอาการอะไรอยู่ก็ตามนะเกิดขึ้นเนี่ยนะ ก็มีสติสัมปชัญญะรับรู้ตามความเป็นจริงที่สำคัญคือรู้ที่อาการของมันนะโยมนะย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะรู้ที่อาการของมันมีอาการอะไรเกิดขึ้นรู้ทันมีอะไรเกิดอาการอะไรเกิดขึ้น เช่นอาการของแพนิคเนี่ยใจมันสั่นเหมือน หายใจไม่ทั่วท้องเหมือนจะขาดใจตายอะไรเงี้ยรับรู้อาการนั้นตรงๆเลย นะ มันเป็นอาการทางกายมันแสดงออกมาทางกายแล้วย้อนกลับไปดูจิตด้วยอย่างเงี้ยนะ จิตเป็นยังไงมันทุรนทุรายวุ่นวายอยากจะให้หายไหมดูอาการนั้นตรงๆอยากก็รู้ว่าอยาก นี่เป็นต้นนะรับรู้ตรงๆไปแค่นั้นเอง นะ หรือเวลาเดินจงกรมรู้อาการนะไม่ใช่แค่รู้เท้านะไม่ใช่เท้า ขวาเท้าซ้ายอยู่แค่นั้นนะ รู้เท้านี่ยังเป็นเรื่องสมมุติอยู่นะแต่รู้อาการของเท้าที่กระทบอยู่นะ เวลากระทบมันเย็นหรือมันร้อนมันอ่อนหรือมันแข็งมันหย่อนหรือมันตึงเนี่ยนะ ให้สังเกตดูอาการของเท้า นะแบบนี้นะมันก็จะ ตัดอีกสิ่งสมมติออกไปจากใจเราอะสมมติว่าเท้าเนี่ยเท้าก็เป็นชื่อที่เราตั้งชื่อเรียกมันได้เฉยหรอก นะ รู้อาการของการกระทบนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะถ้ารู้อาการของผัสสะหรืออาการกระทบนั้นได้เนี่ยมันจะทำให้ ไม่ใช่แค่ใจมันสบายแค่นั้นนะแต่ว่ามันจะทำให้เราเห็นสภาวะของจริงด้วย นะที่กำลังปรากฏอยู่เนี่ย นะ หรือบางทีเราเห็นนิมิตทำยังไงรู้ว่ากำลังเห็นอยู่อย่างเงี้ยนะรู้ว่ากำลังเห็นอยู่ ส่วนมันจะจริงหรือไม่จริงไม่ได้สำคัญอย่าไปให้ ค่ากับมันไม่งั้นจะถูกจิตหลอกอยู่อย่างนั้นแหละ นะเห็นหลายคนแล้วทำไปทำมากลายเป็นผู้วิเศษขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ หลายคนในประเทศไทยที่เป็นข่าวเนี่ยไปเห็นโน่นเห็นนี่ก่อนนะ ซึ่งถามว่าดีไหม นะก็ ดูแล้วกันมีทั้งบวกทั้งลบนะ บางคนก็ชื่นชมบางคนก็ด่าอย่างเงี้ย นะ บางทีรู้มากเกินไปก็ไม่ดีนะไปบอกเขาเขาก็ไม่เชื่อ นะ เพราะฉะนั้นเห็นแล้วรู้แล้ววางเลยไม่ต้องไปร่ำไร กรรมใครกรรมมันนะอย่างนี้ต่อให้ไปบอกเขาก็ไม่เชื่อเรายังไงก็ต้องประสบผลกรรม เสวยผลกรรมนั้น นะ เห็นหลายรายแล้วนะที่เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็เห็นอยู่อย่างนั้นแหละ นะคนชนิดคนประเภทนี้นะเคยเห็นแล้วก็เห็นอยู่อย่างนั้นแหละนะ ไปที่ไหนก็เห็นนู่นเห็นนี่อะไรแปลกๆอยู่เรื่อยอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา นะส่วนปีตินั้นดีนะปีติเอาไว้หล่อเลี้ยงใจแต่อย่าไปติดอยู่แค่นั้นแหละ นะ อย่าไปติดมันอยู่แค่นั้นปีติก็รู้ว่าปีติแค่นั้นนะ เพราะว่ามันเกิดได้เดี๋ยวมันก็ดับได้แค่นั้นเอง นะวันนี้มีสอบอารมณ์ทางห้องรายกลุ่มนะ วันนี้และพรุ่งนี้นะทั้งเสาร์และอาทิตย์ นะ เดี๋ยวเราจะได้ นะว่าใครที่สงสัยอะไรก็เข้าไปพูดคุยกันในห้องไลน์นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์